เฮ้ย ยายเปื่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุงสุข เฮ้ย เฮ้ย
มึงอยู่ไหน ฮะ กูได้ยินพวกมึงอยู่แถวๆนี้แหละ มึงคิดว่ามึงจะหลบพ้นหรือไง
กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผม กลับเข้ามาในป่าก็ <coughs> วันนี้ผมไม่ได้เข้ามาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นะวันเนี้ยผมเข้ามาหา ลุงสุขนะทุกคนก็จะไปบอกเรื่องกับยายเปื่อยนะเพราะ อาจารย์มูเซอร์เนี่ยผมได้เล่าเรื่องไปให้แล้วนะทุกคนว่าจะไม่ตามแกจะไม่ตามล่าแกแล้วนะทุกคนก็เหลือลุงสุขนะทุกคนที่ยังตามล่าแกอยู่ก็ ผมได้ไปหาลูกศิษย์แกนะทุกคนก็ลูกศิษย์บอกว่าแกเนี่ยได้ขึ้นมา ป่าเพื่อจะมาตามล่ายายเปื่อยนะทุกคนก็วันนี้ผมก็เลยเดินทางขึ้นมา ก็ได้ไกลแล้วก็เดินขึ้นมาผมไม่ได้ถ่ายนะดูมือผมบวมเลยนะทุกคนสองข้างเลยโดนแตนต่อยนะทุกคน ก็ ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ไกลแล้วนะผมว่าเดินไปอีกสักพักก็น่าจะเจอ ลุงสุขแล้วนะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรารีบเดินทางไปกันดีกว่านะครับไป นะทุกคน ให้ดูวิวแถวนี้นะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ ลมก็แรงด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะเจอยายเปื่อยหรือเปล่าแต่ถ้าเจอตอนแกผมขาวเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าตอนแกผมดำเนี่ย เราต้องรีบหนีให้เร็วที่สุดเพราะตอนนี้ผมก็มาคนเดียวด้วยนะทุกคน เฮ้ย ใครอะ ลุงสุขมานั่นน่ะ
ไอ้มึง
ฮะ
ตามมาทำไมวะเนี่ย
ก็มาหาลุงนั่นแหละก็ มาคุยเรื่องยายเปื่อยเนี่ยไอ้นี่ใช่ลุงสุขมาเนี่ย
ใช่นะสิแล้วใครบอกมึงว่ากูมาเนี่ย
ลูกศิษย์ลุงไงผมไปหาลุงอะแล้วลูกศิษย์ลุงบอกว่าลุงอะขึ้นมาในป่าที่นี้ ผมจะมาคุยเรื่องยายเปื่อยว่าไม่ต้องตามล่าแกแล้วแหละ
ทำไงวะ
เพราะแกบอกว่าแกก็จะไม่ ไปจับใครมาเป็นถ้าไปกินคนอะไรละ จะกินแค่ไก่ป่าอะไรเนี่ย <coughs> เพราะตอนนี้ลุงก็ตามแกอยู่ไม่ใช่หรอเพราะเรื่องเก่าที่ แกเอาพวกของลุงไปใช่ไหม
ใช่นะสิ กูยอมมันไม่ได้
ยอมไม่ได้ด้วย โอ้แล้วลุงขึ้นมานานยังเนี่ย
กูก็ขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ
โอ
มึง้ก็เก่งนี่หว่าตามมาถูกด้วย
ลูกศิษย์ลุงอะพาไอ้พระที่แรกแกมาส่งผมครึ่งทาง ผมก็เขาบอกให้เดินขึ้นมาผมก็เลยเดินขึ้นมา ก็เนี่ยนำมาเจอลุงเนี่ย เอาแล้วลุงสุข แล้วยายเปื่อยนี่ ลุงได้เห็นมั้งไหมขึ้นมาเนี่ย
แต่ที่กูตามมันมานี่ไงมันอยู่ด้านหน้านู้น
อยู่ด้านหน้านู้น โอ้ทุกคน ลุงสุข
แต่วันนี้นะเดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟัง
ครับ
กูก็ไม่รู้นะแต่เห็นผมมันสีดำๆ
สีดำๆด้วย ทุกคน ลุงสุขเห็นยายเปื่อยเนี่ยผมสีดำนะผมว่าน่าจะเป็นร่างที่
กูตามมันมาเงียบ
ยายเปื่อยเนี่ยไม่อยากให้ใครมายุ่งนะ ร่างนี้ ลุงสุขแกมีสองร่างนะ ยายเปื่อยอ่ะ
ร่างไหนบ้างวะ
มีตอนร่างผมขาวเนี่ยคุยฟังรู้เรื่องเลยแต่ถ้าผมดำเนี่ยแกเคยบอกผมว่าถ้าแกผมดำเนี่ยอย่ายุ่งกับแกเพราะแกจะกินทุกคนที่แบบไปยุ่งกับแกอ่ะ
อ๋อก็แสดงว่าร่างที่กูเจอเนี่ยเป็นว่า ร่างที่ไล่กินพวกอะสิ
แล้วเขาเดินไปทางนู้นเหรอลุง
กูเดินตามย่องย่องมันมาน่ะมันอยู่ด้านหน้านู้นนะ
อ๋อโอ้ยแต่ลมแรงมากเลยนะทุกคน แล้วลุงสุขจะไปดูแกเหรอ
เดี๋ยวไปตามกูมานะ กูจะไปดูมัน
ทุกคน ลุงสุขจะไปตามล่ายายเปื่อยนะแล้วลุงสุขจะไปคุยให้รู้เรื่องใช่ไหม
กูจะไปคุยกับมันให้รู้
เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมลุง
เสียงไหมอยู่ด้าน
ได้ยินแต่ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะเพราะลมแรงมากเลยนะครับ คือลุงสุขเนี่ย จะไปเคลียร์เรื่องที่มันเอาพวกของลุงสุขไปเนี่ย ให้รู้เรื่องนะทุกคนแต่กับผมเนี่ยไม่มีอะไรบาดหมางกับยายเปื่อยแล้ว ก็ลุงสุขขึ้นมาเนี่ย
ลมแม่งอย่างแรงเลยเนาะวัน
ใช่ครับลุง ตามขึ้นมาเนี่ย เจอยายเปื่อยเนี่ยอยู่ด้านหน้านะแต่ เป็นร่างที่ผมดำแล้วนะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันว่าแกเนี่ยจะกลับมาเป็นผมขาวอีกหรือเปล่า เพราะร่างผมดำดำเนี่ย แกเคยบอกผมนะว่า อย่า ยุ่งกับแกนะทุกคนเพราะแกจะกินทุกคนที่แบบ ไปหาแกนะ แต่เฮ้ยลุงสุข ทุก
ไม่ใช่ไหม
คนเจอไหม หลังต้นไม้ทุกคนเจอปะ ลุงสุขใช่ไหม เฮ้ย ทุกคนใช่ผมจำเสื้อแกได้ แต่ผมเนี่ยผมยังไม่เห็นนะว่าเป็นสีอะไรนะแต่ลุงสุขบอกว่าเป็นผมสีดำนะทุกคน ผมว่าพื้นที่ เฮ้ย ผมว่าพื้นที่เนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ของยายเปื่อยนะ ใช่ไหม เฮ้ย
ใช่เปื่อยปะ
ใช่ลุง เฮ้ย ลุง ผมดำทุกคน
ผมดำใช่ไหม
เฮ้ยลุงสุข เฮ้ยยายเปื่อย
อ้าวไอ้เปื่อย
เฮ้ย ลุงสุขถอย
ถอยหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ก่อน
แล้วลุงจะเอายังไงกับมันเนี่ย เฮ้ย ยายใจเย็น
ผมกูทำอะไร อย่ามาที่นี่อีก
เฮ้ย
วันนี้ ดูเหมือนว่าคุณจะพามาถูกวัน
เฮ้ยทุกคน ลุงสุขเอาไงดี
เดี๋ยวกูดูแป๊บนึงมันจะทำอะไรวะนั่นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ลุงสุข ผมว่าไม่ต้องเข้าไปดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวกูคุยกับมันเอง ไอ้เปื่อย วันนี้ มึงฟังกูให้ดีๆนะ กูจะมาเคลียร์
ลุง
วันแล้ว กูเคยบอกแล้วไงกูจะมาที่นี่อีก ตอนนี้กูแล้ว แต่ว่ากูจะออกจากป่าไม่ได้ ก็กูจะมาเคลียร์ที่มึงเอา
เฮ้ย
คนในหมู่บ้านกูไง มึงเข้าใจไหม
ไม่รู้ยายเปื่อยนี่จะไอ้นี่ตัวเองได้หรือเปล่านะ ลุงสุขระวังนะ ร่างนี้แกอันตรายมากเลยนะ ผมบอกไว้ก่อนนะลุง
มันจะสักแค่ไหนวะ
เฮ้ย ยายเปื่อย เฮ้ย ลุงเฮ้ยเฮ้ยลุงสุข เฮ้ย เฮ้ย ยายเปื่อย ลุงสุขถอย
โอ้โหนี่มันแข็งแรงจริงว่ะ
ลุงเป็นไงบ้าง
มันกัดกูแม่ง ไม่รู้เข่าอ่ะตรงคอ
ไหน ทุกคน ตรงนี้เป็นรอยกัดนะทุกคน ไม่เข้าลุง
โหเมื่อกี้กูพลาดท่าดิกูล้มไง
เฮ้ย ลุงถอยลุง เฮ้ย
เมื่อกี้ถ้ากูไม่ล้ม
ยายเปื่อย
ทำอะไรกู
เฮ้ย กูก็ป้องกันตัวไง ลุง
เปื่อย บอกแค่ไหนพวกมึงแล้ว เหมือนจะพอมึ
เฮ้ย
งยกแล้ว เมื่อเวลาผมกูทำให้เรียกกู
ไปลุงถอย เฮ้ย ลุงมันวิ่งมาแล้วลุง ลุง เฮ้ย ทุกคน ลุงเอาไงดี
ไม่ได้หรอก
ผมว่า
ที่มึงบอกไงผมมันดำเนี่ย
ใช่ผมว่าเราต้องกลับแล้วแหละลุง เฮ้ย ลุงนี่ ผม หนี ลุงสุขพาผมไปไหน
ไปก่อนแอบไปก่อน ดีดี
คน ตอนนี้ผมกับลุงสุขเนี่ย แอบหลังต้นไม้ใหญ่นะทุกคน มันไปแล้วนะทุกคน มันดุมากลุง
มันไปแล้วมันไปแล้ว มึงเห็นไหมนู่นน่ะเดินไปนู่นแล้ว
ทุกคนมันเดินมาแล้วนะ
นู่น
โอ้ย ผมบอกลุงแล้ว
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไอ้หมอนี่มันเข้าป่ามันลึกเลยนะ
ใช่ครับ ลุงจะไปไหนเนี่ย
เดินไปนู่นแล้ว
ไหนลุง ทุกคน เจอไหม ขาวๆข้างหน้านู่นนะ ลุงสุขแล้วเราจะออกจากป่าตรงนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้เดี๋ยวจะพาออกเอง ไปไม่ทีไอ้เปื่อยมันเดินตามทาง ก็ไปตาม
ผมว่ามันไม่ปล่อยเราไปง่ายๆแน่ๆเลยผมว่าเมื่อกี้ผมก็เข้าไปฟันมันด้วย
เส้นทางเนี่ยเราต้องอ้อมมาออกจะไปทางเส้นทาง
โอ้
มันอ้อมไปทางนี้
แต่เส้นทางที่เราวิ่งมาเมื่อกี้
จากทางนี่แหละ
เดินไปไม่ได้แล้วใช่ไหมลุง
โอ้โห นั่นมันคือผงอะไรเนี่ย
อะไรอะลุง
เหม็นมาก
ลูกอะไรไม่รู้
กูไม่น่าจับมันเลย
เราต้องรอดูมันก่อนไหมอะลุง
เราต้องขึ้นเสียง ผมต้องไป
เฮ้ยเฮ้ย แอบก่อนทุกคนแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อน ทุกคน เฮ้ย มันเดินไปแล้วทุกคน เฮ้ย ไปไหนแล้วไม่รู้ทุกคน
มึงหลบกูไม่พ้นหรอก
ทุกคนแอบทุกคนแอบ ไปทุกคนถอยถอยทุกคน มันวนกลับไปแล้วนะทุกคน เราต้องถอย อย่างเดียวนะทุกคน เฮ้ยลุงสุข มา ทุกคน ลุงสุขบอกว่าให้แอบบนต้นไม้ก่อนนะ เดี๋ยวขึ้นไปยอดเลยนะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นต้นไม้กันดีกว่านะทุกคนไป ก็ทุกคน ตอนนี้ ผมได้ขึ้นมา ต้นไม้แล้วนะ จะแอบ
มันไปอยู่งามนู่นน่ะนู่นนู่นงามนู่นไหน นี่ตามเราจะแล้ว ผมคิดว่าเราจะไม่ตามเลย
ทุกคนปีนขึ้นมาแล้ว สูงมากเลยทุกคน นั่งร้านก็ ประมาณ 6-7 ชั้นอะ ลุงสุขว่าแกจะเห็นเราไหม
เนี่ย อาจจะได้นะ แต่ที่ว่ามัน แล้วมึงเก็บรองเท้าไว้อย่างนั้นอย่างไรมึง
ไม่เห็นหรอกลุง
โอ้ฉันเห็นไม่เห็นแล้ว
มันอยู่ไหนแล้ว
โอ้โห ที่มันวิ่งไปนี่
ทุกคน เหนื่อยมาก นี่ เฮ้ย ทุกคน เงียบๆทุกคนมันเจอไหม เจอไหมทุกคน ขนาดลุงสุขยังต้องหนีเลยนะทุกคน ลุงสุขโดนกัดแต่ ไม่เข้านะ
ลมก็ไม่แรงจริงๆ
แรงลุง ทุกคน
ถ้ามันยืนทำอะไรบ้าง
ไหนมันอยู่ไหน
นี่ไงลูกมึงเห็นไหมมันยืนอยู่
ทุกคน มันอยู่นู่นนะ เจอไหมเนี่ยตรงเนี้ย มันทำอะไรอะ
แต่ไม่รู้ เส้นทางนี่เหมือนมีคนเดินเป็นประจำเลยนะ
ต้องเงียบๆไว้นะทุกคน มันมาแล้วทุกคน
อยู่ไหน มันจะมองขึ้นมาเลย มึงอยู่ไหน ฮะ กูได้ยินพวกมึงอยู่แถวๆนี้แหละ มึงคิดว่ามึงจะหลบพ้นหรือไง
ทุกคนมันมองหาบนต้นไม้นะ
ไอ้กูเจอพวกมึง ไม่งั้นกูจะฆ่าพวกมึงให้หมด
เฮ้ย ลง ดีนะมันไปก่อนมันเสี่ยงไหมอะทุกคน
นี่มันไปก่อน
เฮ้ย
นี่มันบ้าเหรอ
ทุกคน เกือบจะลงไปแล้ว มันไปแล้วนะทุกคน
มันจะเอายังไงนะ
แล้วลุงเราเอายังไงดี ฮะ เราจะเอายังไงดี
แต่ไม่ใช่ทางเดียวแล้วเว้ยกลับบ้านไง
เอาแต่มันไปเส้นทางเมื่อกี้นะที่เรากำลังจะกลับนะ
แล้วอ้อมได้ไหม
เราต้องอ้อมลงเขาไว้ดิ
มันจะไปเลย เพราะตอนนี้มันอยู่บนสันเขา
ใช่ลุง ทุกคนตอนนี้พวกผมเนี่ยอยู่บนยอดเลยนะ คือยอดเขาเลยนะฝั่งนู้นก็เป็นหุบลงไปแล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นหุบนะ เดี๋ยวเราต้องเนี่ยเดินลงไปข้างล่างนะแล้วก็ เดิน ตีนเขาแล้วก็ค่อยดึงขึ้นมาตรงทางต่อนะทุกคนก็ระยะทางอาจจะไกลกว่า เหมือนเดิมนะเพราะมันเนี่ยเมื่อกี้วิ่งไปทางที่พวกผมต้องกลับพอดีนะ เดี๋ยวเราต้องหลีกเลี่ยงมันใช่ไหมลุง
ถูกต้อง
อ่ะ ลุงว่ามันจะวิ่งกลับมาต่อไหม
อันนี้กูก็ไม่รู้ว่าเราต้องรีบลงแล้วรีบขึ้นไปทาง
ฮะ เอา ลุงลงดิเดี๋ยวผมลงต่อเร็ว
มันไม่มานะแล้วก็จะรีบลงให้ไว
ไม้ก็ลื่นด้วยลุงระวังนะ ลุงสุขลงมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยว ผมขอลงไปก่อนนะทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ลงมาจากต้นไม้แล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวให้ลุงสุข พาลงไปนะเพราะยายเปื่อยมันวิ่งไปทางนู้นละ ไป เราต้องเดิน
ไปไกลเลย
ลงไปหุบนะ ก็วันนี้
คุณหมอ
มืดไหมลุงผมว่า
มันจะมืดว่ะ
น่าจะมืดนะ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ลมแรงมากเลยไม่รู้ว่าฝนจะมาหรือเปล่า เฮ้ย ลุงนี่มันองุ่นป่าหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย
อย่างนั้นเลยนะ
ทุกคน ผมเจอลูกอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู เหมือนองุ่นเลย นี่ ใช่หรือเปล่า ลูกอะไรอ่ะ ไปเดี๋ยวทุกคน ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมกับลุงสุขเนี่ยจะรีบลงจากเขานะ ไป เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนถนนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะไป มันไม่ตามมาทุกคน
อันนี้นะ
โอ้มันไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้ย โชคดีนะลุง
น้ำเพื่อนกู นี่มันน้ำเกาลัดนี่หวะ
โหแล้วมันไม่อยู่ในป่าลึกเลยอะลุง
มันยังโวยวายอยู่สองชั่วโมง
น่ากลัวมากทุกคน เสียงเหมือนยังตามหลังมาอยู่เลยนะทุกลุง
เดินตามทางนี่เหรอ
เสียงตามหลังมันอยู่เลย แล้วลุงมานานยังเนี่ย
ผมมาตั้งแต่บ่ายๆแล้ว
ไม่บ่ายแล้ว
ใช่
แล้วทุกคนเดี๋ยวผมกับลุงสุขเนี่ยขอเดินทางกลับก่อนนะทุกคน เพราะอันตรายมากเลยไปทุกคน